รักเรียบง่าย เบลล่าวินชวิณ เช็คอินคาเฟ่ริมทะเลแต่ละช็อตเห็นแล้วเขินค่ะทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันยกใหญ่เมื่อเพจดังเจ๊มอย108 V1 ได้ออกมาแชร์ภาพสุดฟินของคู่รักตัวท็อปเบลล่าราณีและวินชวิณ กับโมเมนต์หวานละมุนที่ใครเห็นเป็นต้องใจละลายค่ะในภาพพี่หมื่นประคองแม่นายเบลล่าแน่น ชนิดที่ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมแคปชั่นแซวขำๆแบบสไตล์เจ๊หมอยว่า แม่นายใครข้างหลังหล่อจุง คนมีแฟนอะเนาะประคับประคองกลัวล้มหรือไง คนมีคู่ไม่รู้หรอกว่าคนไม่มีอิจฉา อีพิมเมียบ่าวพี่หมื่นล้าน หลังโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปบรรดาชาวเน็ตก็พากันแซวแบบไม่ยั้งไม่ว่าจะเป็นแฟนเขาแต่เราเขิน อยากเห็นข่าวดีเร็วๆ แต่งเลยค่ะ คู่นี้คือที่สุดอิจฉาไม่ไหว งานนี้ความหวานของทั้งคู่ทำเอาโซเชียลเดือดจนมดในจอกรี๊ดอยากจะกินน้ำตาล แฟนๆลุ้นกันสุดตัวว่าเมื่อไหร่จะได้ยินข่าวดีจากคู่นี้ เพราะเคมีและความน่ารักมันเกินต้านไปแล้วค่ะ